สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับวันนี้ผมอยากนำพี่น้อง มีโอกาสได้แบ่งปันครับพระธรรมของพระเจ้าในมัทธิวบทที่12ครับ ข้อที่9ครับจนถึง ข้อที่12ครับ กล่าวไว้ว่า แล้วพระองค์เสด็จไปจากที่นั่นและทรงเข้าไปในธรรมศาลาของพวกเขา ที่นั่นมีคนหนึ่งที่มือข้างหนึ่งลีบ คนทั้งหลายถามพระองค์ว่าการรักษาโรคในวันสะบาโตนั้นต้องห้ามหรือไม่เพื่อเขาทั้งหลายจะหาเหตุฟ้องพระองค์ได้ พระองค์จึงตรัสตอบกับเขาทั้งหลายว่าถ้าใครในพวกท่านมีแกะตัวหนึ่งและแกะตัวนั้น ตกบ่อในวันสะบาโตคนนั้นก็จะฉุดลากแกะตัวนั้นขึ้นมาไม่ใช่หรือ มนุษย์คนหนึ่งย่อมประเสริฐยิ่งกว่าแกะมากทีเดียวเพราะฉะนั้น จึงอนุญาตให้ทำการดีได้ในวันสะบาโต ครับก็สำหรับพระคำของพระเจ้าในวันนี้นะครับผมให้หัวข้อว่าคุณค่าที่คู่ควรนะครับเป็นพระธรรมที่เรามีโอกาสได้ศึกษา ในวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ พี่น้องที่รักครับตอนนี้ก็เป็นตอนที่พระเยซูคริสต์นะครับ กำลัง เดินทาง ไปในธรรมศาลานะครับเพื่อที่จะไปสั่งสอนนะครับ และที่นั่นเองครับก็มีชายคนหนึ่งครับซึ่งมือเขานะครับอาจจะมีอาการพิการนะครับหรือว่ามือลีบนั่นเองนะครับเนาะข้างหนึ่ง ก็ตอนนั้นเองนะครับพวกฟาริสีที่จ้องจะจับผิดพระเยซูเนี่ย ก็ได้ถามพระเยซูเลยว่าพระองค์เนี่ยการที่พระองค์จะทรงรักษาโรคในวันสะบาโตเนี่ยมันได้เหรอ มันจะได้เหรออะไรอย่างนี้นะครับ และพระเยซูก็ตรัสตอบไปว่านะครับว่าพระเยซูก็ยกตัวอย่างเรื่องแกะนะครับเมื่อแกะของท่านตัวหนึ่งตกลงไปในบ่อ ในวันสะบาโตเนี่ยท่านจะไม่ช่วยเหรอเนาะแล้วก็มนุษย์เนี่ยประเสริฐมากยิ่งกว่าแกะตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอประเสริฐมากยิ่งกว่าสัตว์อีกนะครับ คือทำให้เราเห็นว่านะครับความจริงเนี่ยพระเยซูกำลังให้ความสำคัญกับ กฎบัญญัติข้อหนึ่งก็คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนั่นเองนะครับ ความจริงเนี่ยใน วันสะบาโตเนี่ยกฎเกณฑ์สำคัญไหมแน่นอนครับมันก็ยังเป็นกฎเกณฑ์ที่สำคัญอยู่เพราะว่าในวันสะบาโตเนี่ยชาวยิวเองนะครับหรือว่าพวกเราเองเนี่ยก็จะใช้ช่วงเวลาในการเข้าใกล้พระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าบางคนก็ไม่ทำงานเลยนะครับเพื่อที่จะใช้เวลาในการติดสนิทเข้าหาพระเจ้านะครับแต่ในขณะเดียวกันครับเมื่อมีเพื่อนคนหนึ่งนะเมื่อมีเพื่อนคนหนึ่งที่เผชิญกับความทุกข์ยากเนาะเผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่ามีความเจ็บป่วยเราจะไม่ช่วยเขาเลยเหรอนะครับ พวกฟาริสีนะครับ ได้ตั้ง เป็นเขาเรียกว่าบัญญัติหรือว่ากฎเกณฑ์เล็กๆของพวกเขาเนี่ยนอกเหนือจากบัญญัติของพระเจ้าเนี่ยความจริงในวันสะบาโตเนี่ยสามารถที่จะรักษาคนได้นะก็ต่อเมื่อนะครับคนนั้นเนี่ยถึงกับโอ้โหแบบ ถึงกับโอ้โหจะตายละนะถึงกับชีวิตนะถึงจะ กฎเกณฑ์เขาถึงจะรักษาได้แต่พระเยซูก็ให้ความสำคัญแล้วก็ให้เห็นว่าความจริงแล้วบัญญัติของพระเจ้าเนี่ย นะทำให้เห็นว่าความจริงแล้วความรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเมื่อเรารักพระเจ้าแล้วนะเมื่อเราดำเนินอยู่ในทางของพระเจ้าแล้วนะครับเราก็ต้อง สำแดงชีวิตออกมานะครับโดยการรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนั่นเองนะครับ พวกฟาริสีในขณะที่จ้องจับผิดพระเยซู ในขณะที่พยายามที่จะขัดขวางพระเยซู นะครับพวกเขาก็คิดแต่เรื่องนั้นแต่กลับไม่ได้เห็นใจผู้อื่นไม่ได้เห็นใจคนเจ็บคนป่วยหรือว่าไม่ได้มองเห็นปัญหาคนอื่นแต่พระเยซูเนี่ย พระองค์เนี่ยไม่ได้คิดถึงเรื่องของการจับผิดหรือว่าอะไรต่างๆนะพระเยซูเนี่ยตั้งใจใส่ใจและเห็นคุณค่าของมนุษย์คนหนึ่งเนี่ย นะมากยิ่งกว่าอะไรทั้งปวงนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นพระเยซูก็เลยตั้งใจที่จะรักษาชายมือลีบคนนั้นเราเห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพระเยซูก็รักษาชายมือลีบคนนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เมื่อเรามีโอกาสได้ตอบสนองพระคุณของพระเจ้าโดยการที่รักเพื่อนบ้านรักตนเองนะครับอย่าให้รอเวลาครับแต่จงทำเลยเหมือนที่พระเยซูทำครับ ถ้าพระเยซูจะรักษาอีกวันหนึ่งได้ไหมนะครับพระเยซูก็ทำได้ครับแต่พระเยซูไม่ยอมปล่อยโอกาสแล้วก็การที่พระเยซูแบบทำแบบนั้นทำให้เราเห็นว่าพระเยซูเนี่ย เข้าใจถึงบทบัญญัติที่แท้จริงก็คือการรักเพื่อนบ้านโดยที่เมื่อมีโอกาสก็รีบช่วยเหลือแล้วก็รีบที่จะดูแลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องในวันนี้ด้วยกันนะครับในพี่น้องของเราในคริสตจักรของเรามีท่านไหนบ้างครับที่มีปัญหานะครับเมื่อเรารู้ก็อย่าปล่อยโอกาสให้ล่วงเลยไปครับแต่จงรีบที่จะดูแลเขาปกป้องเขาแล้วก็รีบที่จะช่วยเหลือเขานะครับเราอธิษฐานด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงใหญ่ยิ่งสูงสุดพระองค์ทรงให้คุณค่ากับมนุษย์ทุกๆคน และสำหรับในวันนี้เองโปรดเสริมกำลังและโปรดนำพากำลังที่มาจากพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าที่จะช่วยเหลือข้าพระองค์ทุกๆคนเอง ที่จะตอบสนองพระเจ้าโดยการรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจและรักเพื่อนบ้านรักตนเองโปรดเสริมกำลังข้าพระองค์ทั้งหลายและโปรดนำพาข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคนด้วยที่จะสำแดง ความรักที่แท้จริงในการรักเพื่อนบ้านจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าพรครับขอบคุณครับ